ไม่
แต่ว่าผมเห็น
ถ่ายเนี่ยดูวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวพอหนูโตอ่ะ เนี่ยเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยโอ้โห
หอกลียุ กระจาย
อร่อยไหม
หลายมิติ
อร่อย
หลายจักรวาล
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมเนี่ย ไปเหรอ
incursion ไม่สิ้นสุด ผมเห็นทั้ง
กินข้าวกับมะม่วงเหรอ
และไม่ถนัดตอนนี้
เวลกินเสร็จเอามะม่วงแช่ตู้เย็นด้วยนะ
เพราะฝีมือพวกเขา
อืม
เอาไว้กินพรุ่งนี้อีก
รักพ่อไหม
ผมเลยต้องเข้าควบคุม
รัก
รักมากป่ะ
รักมาก
เราก่อสงครามโดยก่อน คุณตั้งใจจะลบล้างทั้งจักรวาลที่เป็นภัยกับคุณ นั่นแหละวิธีของอสุรกาย
นั่นคือวิถีของผู้พิชิตต่างหาก
เอาวางดีๆ
ต้องแผดเผา
กินหนึ่งอันอย่า
ที่เพลียงพัง
กินทีละอันครับ
แล้วก็สร้าง
กินทีละอัน
พิภพใหม่
ใช่เอาวางไว้
คุณไม่ได้คิดที่จะพิทักษ์ใครหรืออะไรทั้งนั้น คุณแค่อยากแก้แค้นเพราะพวกเขาชนะคุณ เพราะคุณพ่ายแพ้
พ่ายแพ้สูญเสีย
อาดูไหมน่ะ
ดูสิครับ
คุณไม่รู้ผมต้องสูญเสีย
แล้วเราถ่ายรูปทำไม
ถ่ายวิดีโอไว้เก็บไว้ไงไว้ให้เวลดูตอนโต
อะไรไปบ้าง และผมจะใช้เวลานี่แหละแผดเผา
ดีไหม